นี่นะครับ6ครั้งแล้วนะครับครบ6ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวไอตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น ไอ หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ID เกมออนไลน์หรือว่าจะเป็นบริการเติมเกมถูกสุดในประเทศไทยนะครับต้องเว็บนี้เลยนะครับขั้นเทพนะครับไม่โกงไม่เกรียนนะครับใช้ดีจึงบอกต่ออย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆนะครับ โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาคลายข้อสงสัยนะครับผมสำหรับหลายๆคนเนาะก็อาจจะเฮ้ยไอตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็สงสัยมานานแล้วนะว่ามันคืออะไรแน่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับเจ้าตรงนี้นะครับก็คือการซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยนะครับหรือเปิดขั้นสูงเนี่ยนะครับครบ6ครั้งเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับผมไอตรง2อันเนี้ยเนี่ยเราได้เป็นตั๋วใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยเอ๊ะมันคืออะไรวะนะครับผมก็สงสัยนะว่าบางคนก็บอกเฮ้ยมันได้สิทธิ์ขั้นสูงฟรีเนี่ยแพ็ค พิเศษ comeback สิทธิ์ขั้นสูงนะครับเฮ้ยมันจะได้สิทธิ์ขั้นสูงจริงเหรอผมก็สงสัยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไปดูมาจากทางเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมใครที่อยากจะซื้อโค้ด S นะครับในราคาถูกๆนะครับผม อยากจะซื้อโค้ด S ในราคาเพียง โค้ดละ3บาทนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเติม2โค้ดปกติมันจะได้แค่1กล่องสุ่มใช่ไหมอาจจะได้แค่กล่องสุ่มเดียวนะครับแต่ตอนนี้นะครับมันคูณ2นะครับเติม2โค้ดนะครับจะได้2กล่องนะครับตกกล่องละ3บาทเท่านั้นนะครับปกตินี่ตกกล่องละ6บาทนะครับผม ทักมาซื้อที่เพจ Top TH Live ได้เลยนะครับก็โอนเงินรอไว้ก่อนนะครับถ้าใครจะซื้อนะครับเพราะว่าเราจะจัดหาให้นะครับผมตามยอดที่ต้องการเนาะนะครับต้องโอนเงินไว้ก่อนนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรานะครับมาดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับ รางวัลสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยมาได้อะไรนะเปิด6ครั้งนะครับ มาดูกันอันนี้นะครับจะเป็นภาพนะครับที่ นี่นะครับ6ครั้งแล้วนะครับครบ6ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันได้อะไรนะครับ มาดูกัน ปึ๊บเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าปิดเสียงยังปิดเสียงก่อนนะครับ ปึ๊บโอเคครับผมก็นี่นะครับของในกล่องนะครับก็คือไอตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น ไอเข็มกัดปะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็อันนี้ก็ บอกเลยว่าผมก็ไม่รู้นะก็คือให้มาดูพร้อมกันเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าตรงเนี้ยของเนี่ยนะครับตัวเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็คือรูปใช่ไหมรูปนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเอาไปไหนแล้ว <laughs> วิดีโอเราอ่ะโอเคครับผมอันนี้น่าจะเป็นพื้นหลังนะครับอันนี้ก็คือพื้นหลังนะครับนี่พื้นหลังก็คือตรงนี้นะครับนี่พื้นหลังนะครับรูปแล้วก็พื้นหลังนี่นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้น่าจะเป็นเข็มกัดนะตาเข็มกัดนะผมไม่คิดว่าผมว่ามันไม่น่าจะใช่สิทธิ์ขั้นสูงนะครับน่าจะเป็นเข็มกัดแต่ผมว่ารูปตัวเนี้ยสวยนะครับ พื้นหลังไม่ใช่รูปนะครับพื้นหลังตัวนี้สวยเพราะว่ามันคล้ายๆกับของแรงแดงซีซั่นแรกอะหรือ SS2 นะครับ SS2 มันจะเป็น เป็น rank ที่มีซีซั่นแรกเลยนะครับผมน่าจะใช่นะคือเหมือนมากเลยเนี่ยแค่มันมีตาตรงนี้มาปิดบังเฉยๆแต่ว่ามันเหมือนของซีซั่นแรกมากเลยนะครับคล้ายกันเลยนะครับคล้ายของซีซั่นแรกเลยสวยนะผมว่าสวยนะเนี่ยนะครับผม โอเคเลยแหละนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิป <laughs> โอเคสำหรับใครที่อยากจะได้เพชรฟรีๆนี่เดี๋ยวผมเติมอันนี้ให้นี่ใครที่อยากได้นะนี่กิจกรรมนี้แต่ตัวผมคงจะไม่เติมหรอกนะครับดูก่อนว่าจะเติมหรือเปล่าก็คือเนี่ย199เพชรเนี่ยเดี๋ยวผมเติมให้แต่ว่าเติมเยอะกว่า199แน่นอนนะครับจะได้เพชรด้วยแล้วก็จะได้ทั้ง skin ระเบิดนะครับ แล้วก็จะได้เป็นพิมพ์เขียวตัวนี้ด้วยนะครับและได้เพชรไปใช้ฟรีๆนะ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ UID พร้อมชื่อเฟซที่แชร์ไปไว้นะครับแจกจริง 100% นะบอกไว้ก่อนแต่ยอดไลค์ต้องถึงเท่านั้นนะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรม skin ปืนเนี่ยก็อย่าลืมทำไว้นะครับเนี่ยเก็บโทเค็นไว้นะครับเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดให้เราแลก skin ปืนพวกนี้นะครับ7อย่างนี่นะครับ1อันเนี่ยแลกได้1กล่องนะครับจะแลกได้วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับนี่นะครับเก็บไว้เลยนะครับโทเค็นเนี่ยพวกนี้นะครับทำภารกิจแล้วก็เก็บไว้นะครับโอเคเดี๋ยวมาแลก skin ปืนผมบอกเลยว่าต้องมีคนได้ skin ปืนถาวรแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสได้ถาวรอยู่แล้วนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่รับชมเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายตอนนี้ฝนมาตกด้วย <laughs> ก็ต้องรีบไปนะครับโอเคครับบ๊ายบาย